เรารู้ได้ยังไงว่าเวลาไหลไปในทิศทางเดียวในอวกาศ ฝากกดหัวใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ คำถามเรื่องทิศทางของเวลานั้นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากในทางฟิสิกส์ โดยเฉพาะในทฤษฎีความสัมพันธ์และฟิสิกส์ทฤษฎีของอนุภาค ปกติเรามองว่าเวลานั้นไหลจากอดีตไปปัจจุบันและไปยังอนาคต แต่ที่จริงแล้ว ธรรมชาติของเวลานั้นยังคงเป็นปริศนาหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาคำตอบอยู่ หนึ่งในเหตุผลที่เรามองเห็นเวลาไหลไปในทิศทางเดียวก็คือ กฎที่ 2 ของเทอร์โมไดนามิกส์ซึ่งบอกว่าความไม่เรียบร้อยหรือเอนโทรปีในจักรวาลนั้น มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา สิ่งนี้ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่า ลูกศรแห่งเวลาหรือ Arrow of Time ที่ทำให้เราสัมผัสได้ถึงการไหลของเวลาจากอดีตไปยังอนาคต นอกจากนี้อีกทฤษฎีหนึ่งที่ช่วยอธิบายเรื่องนี้ก็คือ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ที่อธิบายว่าเวลาสามารถยืดหยุ่นได้ขึ้นอยู่กับความเร็วและความโน้มถ่วง ทว่าทิศทางการไหลของเวลาในประสบการณ์ของเรายังคงไหลไปที่ทิศทางเดียวจากอดีตมาสู่ปัจจุบันและไปสู่อนาคต แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ว่าทำไมเวลาถึงไหลไปในทิศทางเดียว แต่ทฤษฎีที่มีอยู่ตอนนี้ก็ช่วยให้เราเข้าใจถึงการทำงานและผลกระทบของเวลาต่อจักรวาลในระดับหนึ่ง คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับทิศทางของเวลาบ้างครับ คอมเมนต์คำตอบด้านล่างนี้เพื่อแลกเปลี่ยนกัน และพบกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย